ในส่วนของวิตามินบางส่วนที่จะช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยก็จะเป็นวิตามิน คุณแม่ทุกท่านเนี่ยคงกังวลแพ้ท้องเยอะคลื่นไส้อาเจียน ทานไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะบางคนน้ำหนักแทบไม่เพิ่มเลย บางคนเพิ่มนิดเดียวบางคนลดนะคะ ในส่วนนี้ถามว่าในไตรมาสแรกเนี่ยก็เกิดจากอาการแพ้ท้องเนื่องจากฮอร์โมนนี่แหละค่ะที่สร้างจากรกทำให้เรามีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้เยอะ สิ่งที่จำเป็นในช่วงไตรมาสแรกนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็น Folic Acid ในส่วนของวิตามินบางส่วนที่จะช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยก็จะเป็นวิตามิน B6 นะคะ ในส่วนนี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้องลงได้ กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ทานเป็นอาหารต้มนึ่งนะคะ เป็นผักนิ่มๆ ในบางรายเนี่ยที่กินรู้สึกว่าโอ้โหมื้อใหญ่ปุ๊บกินแล้วคลื่นไส้เยอะจุกแน่นเลย แนะนำให้แบ่งเป็นมื้อเล็กๆนะคะ แต่อาจจะทานถี่หน่อย ถามว่าถ้าน้ำหนักลดแล้วเป็นอะไรไหม ถ้าเกิดเราไปอัลตราซาวด์กับคุณหมอนะคะ แล้วขนาดของน้องเนี่ยยังโตอยู่ในเกณฑ์ดี ในส่วนนี้เนี่ยก็ยังไม่ต้องเครียดเก็บไปเป็นกังวลมาก อาการแพ้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าส่วนมากๆนะคะ อยู่ในไตรมาสแรกที่จะแพ้เยอะๆเลย แต่ต้องบอกว่าบางรายเนี่ยสามารถยืดออกไปนะคะ ได้ถึง 16 สัปดาห์ ในกลุ่มนี้เนี่ยก็แย่หน่อยนะคะ เป็นนานหน่อย แต่ส่วนมากเลยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 12 สัปดาห์คือไตรมาสแรกนะคะ